ตอนนี้พาคณะเพิ่นมาฮอดขุนกองแลงแล้วเนาะ แต่ยังบ่เปิดเป็นทางการเนาะก็มื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนสาม สองพันยี่สิบสี่เนาะ ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้าง อ่ะมาชมบรรยากาศกันเลย จุดแรกเนาะสะพาน ข้ามขุนกองแลงเนาะโอ้ยสายน้ำสีเขียวมรกตเลยเนาะตัวนี้ แล้วก็ที่พักกำลังสร้างเนาะ เป็นโฮมสเตย์เป็นเฮือนพักอะไรอย่างอันนี้ก็ อ่าสะพานไม้ ข้ามขุนกองแลงเนาะอันนี้น้ำมรกต <coughs> มาจาก พุ่นแหละ ตาน้ำ เนาะ ตาน้ำเพิ่นอยู่พุ่น อันนี้ ขุนกองแลง ห่างจากตัวเมืองท่าแขกประมาณห้าสิบกิโลเนาะ แล่นทางเลขที่สาม สามสิบกิโลแล้วเข้ามาทางภูเขานี้ อีกสามกิโลเนาะจะฮอด น่าจะมอๆใกล้ๆนี่เนาะเพิ่นจะเปิดเป็นทางการเนาะ นี่คือเขตตาน้ำของขุนกองแลงเนาะ นี่ตาน้ำของเพิ่นเนาะสีเขียวมรกตเลยตัวนี้ อันนั้นจะเป็นวังเพิ่นเนาะตัวนั้นที่เพิ่นเฮ็ดศาลเจ้าไว้เนาะ อันนี้คือตาน้ำเนาะ น้ำนี้ออกจากภูเขาเนาะเป็นตาน้ำมรกตเนาะอ่า จะมีสี ที่เป็นเอกลักษณ์เนาะเขียวมรกต ส่องใสนั่นแหละ เป็น ตาน้ำเนาะเขตนี้ แล้วก็มีเพิ่นคั่นไว้ด้วยฝายน้ำเนาะตัวนี้ แล้วก็ลงไปใช้ ตัวเขต ห้องเฮือนแคปซูลเนาะอันนี้เป็นบังกะโลต่างๆ อันนี้ อันนี้สะพานข้าม ขุนกองแลง อ๋อ เสน้ำอยู่นี่เนาะเป็นตาอาบขนาดพวกสีเขียวคักเลย สายธารน้ำมา อ๋อโชคใสคักขนาดนั่งเซ่ได้เลยอันนี้เป็นหม่องเซ่น้ำเนาะเซ่อาบน้ำอยู่ อ้าวมามามาชมสะพานของ กองแลงเนาะ ขุนกองแลงนี่ก็ มีชื่อเสียงอยู่แล้วเนาะอยู่ท่าแขกเนาะเป็นตาน้ำธรรมชาติออกจากธรรมชาติเนาะเป็น ตาน้ำที่มีสายน้ำออกจากตาน้ำเป็นสีมรกตเนาะ อันนี้เป็นครัว ข้าม ขุนกองแลงเนาะแถวรีสอร์ทนี่ อ่าตัวนี้เป็นตาน้ำเนาะเพื่อนเนาะ อ่าขุนกองแลงนี่ห่างจากตัวเมืองท่าแขกประมาณห้าสิบกิโลเท่านั้น แล้วก็เล่นทางเลขที่สิบสามขึ้นมาเหนือเนาะสามสิบกิโลแล้วเข้าทางภูผาอีกสามกิโลกลับมาฮอด เขตรีสอร์ทนี่ละ นะ มาชมบรรยากาศกันต่อย่า อ่ามาย่างข้ามครัว ไม้ขุนกองแลงต่ออ่าชมบรรยากาศกันเลยสวย นี่ตาน้ำตัวนี้เป็นเงินพัก เนาะเป็นบังกะโล อ่าอันนั้นเป็นสายน้ำมาจากตาน้ำตัวบ่อตัวนั้นเป็นตาน้ำแหละ แล้วก็มีวังเนาะ มีหมองบูชาเพิ่น แล้วก็ไหลออกมานี่ แล้วก็เข้าเป็นสายน้ำตัวนี้ออกไปสู่ธรรมชาติเนาะเขตนอกพุ่นแถวแม่น้ำโขง แล้วก็อันเฮือนเนาะมีเฮือนแคปซูลเนาะ มีปีงภูปีงผาอีกเนาะอันนี้ อ่า ขึ้นภูขึ้นผาก็ได้ตัวนี้เดี๋ยวเขาพาย่างไปเบิ่งอีกเนาะ อ่ะย่างไป ตอนนี้ก็มีการก่อสร้างได้หลายเติบแล้วเนาะ พยายามเร่งให้ ได้พักได้เช่าแล้วเนาะ เห็นบอกผาตัวนั้นจะปีนขึ้นไปได้เนาะเขตตัวนี้ ที่พัก นี่บาร์เบียร์บาร์กาแฟเนาะ
เข้ามาแล้วมี
ว้ามีแต่ภูมิกับเมือง กำลังย่างขึ้นไปใส่เขต ผาชมวิวเนาะต้องได้ย่างขึ้นไปทั้งเทิงเนาะเป็นผาหินน้ำหน่อ เป็นผาหินน้ำหน่อแถวนี้เป็นบังกะโล
เนี่ยมันลอยก็ดำหน้ากับป่านั่นนี่
ปันตึกห้าตัน
แม่นถ้าบ่
ตาน้ำเนาะจะมาจากเขตนี้แล้วลงใส่บังกะโลแล้วลงไปแคปซูล อันนั้นสะพานสีเขียวเนาะสร้าง ยังบ่แล้วเนาะย่างบ่ได้แต่ตกได้ตัวนะ อ่ะวันนี้เฮามา ขึ้น เทิงผาหินน้ำหน่อ จุดชมวิวเนาะของเพิ่นอยู่กองหล่อเออกองคุณกองเลงบ่แม่นกองหล่อ ไกลละบาดนี้ ไปต่อต่อ อ่ามีขั้นไดขึ้นเนาะ จบเจือได้มีห้าวมีอย่างจับเนาะ นี่ ขึ้นไปได้สบายเนาะ อ่า อ้าวเฮาจึงถ่ายบรรยากาศตอนลงเนาะมีที่พักขาเนาะ ตอนนี้ย่างขึ้นบ่อยากถ่ายวิดีโอเนาะเว้าหลายเมื่อย <laughs> โอเค ย่างขึ้นไปมันจะมีที่พักเรื่อยๆเนาะสำหรับ การย่างเนาะชันแน่ ขึ้นแน่เนาะ ก็ย่างตามห้อมภูห้อมหินเนาะ แต่มีขั้นไดแน่นหนา ทาสีดำกันสนิมพร้อม เดี๋ยวติดกับผาก็มีเนาะ เดี๋ยวเฮาสิขึ้นไปฮอด และถ่าย ชมบรรยากาศวิวทางเทิงลงมาข้างลุ่ม เบิ่งขุนกองแลงเนาะแขวงคำม่วนท่าแขก เลาะตามผาไปเนาะ ขั้นใดก็ มีซันแน่มีเพียงแน่เนาะ เฮ้ โอ้ผางามขนาด บ่เมื่อยเนาะ แต่ก็คนถ่ายนี่ก็ หันใจหอบเติบได้ โอ้เห็นบรรยากาศละวิวของลุ่มแล้วเนาะ นั่นเป็นแคปซูลเนาะ มูลค่าสร้างประมาณเกือบสองแสนเนาะห้องหนึ่งนะ แต่ว่าค่าเช่ายังยังโมฮูเนาะ จนกว่าเพิ่นเปิดเป็นทางการเนาะ อันนี้ก็ขัวเขียวเนาะ สำหรับข้ามมารีสอร์ทนั่นแหละ อ่ามาชมบรรยากาศกันต่อย่างขึ้นอีก ยังอีกยาวไกลหน่อยหนึง อ่า
ยกซากต่ำยังไม่ได้เมื่อยซ้ำนี้
ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดละ ในพื้นที่ เอาเขียวเบิดเลยเนาะ เงินปลุกออมแอมใส่น้ำเลยเนาะ เมื่อเฮาย่างขึ้นมาด้วยขาเนาะที่เบิดแห้งแล้ว แต่หัวใจยังเต้นอยู่เลยเห็นบรรยากาศที่สวยงาม เหตุให้มีความคึกคืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตื่นเต้นเด้ โอ้ผาหินน้ำนอเต็มเลย เด้มีคันไดเชือกด้วย มามา ตื่นเต้นคืนแล้วบัดนี้ขามีแห้งแล้วบัดนี้ไปต่อ โอ้พระเจ้า หันใจ ทั้งดังทั้งปากพร้อมบัด งับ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  อันนี้เนาะผาหินน้ำนอ อ่ะเราจะขึ้นไปจุดชมวิว เพื่อชมบรรยากาศเนาะ เป็นได้ช่าง อย่างขึ้นอย่างลงนี่บ่เมื่อยเลยเด้เนี่ย
ขึ้นตลอด
<laughs> นั่นเป็นผาเลยเนาะเป็นเหว ผากับเหวเป็นสั้นๆกันไว้ มาขึ้นไปชมบรรยากาศข้างเทิงแล้วก็ถ่ายอ้อมไปเลยนี่ หินเนาะ น้ำน้อยอีหลีเนาะจะเป็นคือแขวป่าเนาะคมๆเลยตัวนี้ นี่คมขนาด เป็นแหลมๆเนาะปักคน ปักหยังนี่มันเข้าขนาด โอเค เรากำลังมาฮอดจุดชมวิวของ ขุนกองแลงเนาะเป็นภูผา หินน้ำเนาะ อยู่ทางเทิงนี่เนาะ ว้าว บรรยากาศภูผาหินน้ำนอเนาะตัวนี้ ที่เป็นจุดชมวิวของขุนกองแลงเนาะห่างจากตัวเมืองท่าแขกห้าร้อยกิโลห้าสิบกิโลประมาณห้าร้อย แล้วก็สามสิบกิโล จากทางดำ เลขที่สิบสามเนาะ แล้วก็เข้ามา สาวลักเนาะเป็นห้าสิบลักเท่านั้น ทุ่งลาวอันสง่าเด้บรรยากาศการสร้างรีสอร์ทหรือว่าที่พัก อันนั้นที่เว้ามาเนาะเป็นตาน้ำที่เป็นน้ำออกบ่อน้ำไหลออกมาจากนี่ตลอดปีเนาะแล้วก็ไหลเป็นสายน้ำมาผ่านออกไปไปใช้น้ำน้อยน้ำหยังเนาะเลี้ยงผลปลูกเห็ดนอกเห็ดนาแล้วก็มีรีสอร์ทห้องพักแคปซอกแคปซูลแตกตั้งขึ้นมาเนาะรถก็จอดอยู่พุ่นเนาะอ่ะมามาไปต่อชมบรรยากาศอันนี้ก็เป็นลานเนาะสำหรับทำนักท่องเที่ยวมาชมบรรยากาศวิวและอีกฝั่งหนึ่งเนาะเพิ่นจะมีกิจกรรมย่างเนาะย่างไปเนาะย่างไปจุดตัวนั้นเนาะอ่าแล้วก็ขึ้นขั้นไดนั้นขั้นไดเชือกนั้นไปใช้ตัวนี้แล้วเข้าบันไดเชือกเลยจะมีการโหนสลิงลงไปลุ่มนั่นเนาะอ่าโหนลงไปพุ่นกิจกรรมเพิ่นอยู่นี่เนาะอันนี้เป็นเขตทางเข้าที่เขาเข้ามาเนาะพูนจากภูผาตัวนั้นเนาะเลขที่สิบสามเนาะเข้ามาสามกิโลเนาะข้ามภูเขาหน่วยนั้นเนาะอ่าตอนนี้ก็มาฮอดแล้วจุดชมวิวของขุนกองแลงห่างจากตัวเมืองท่าแขกห้าสิบกิโลทางดำเลขที่สิบสาม สามสิบโลบวกทางเข้าอีกสามโลเป็นห้าสิบโลตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะของจุดชมวิวของอ่าผาหินน้ำหน่อเนาะแถวนี้เห็นไหมงามอ่าจุดผามันเลยเป็นผาเนาะตอนนี้อ่าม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 าแล้วก็มาพบแถวเขตตาน้ำของขุนกองแลงเป็นอย่างยิ่งขุนกองแลงเพราะว่ามันมีตาน้ำขุนเนาะที่ไหลออกมาผู้ไหลออกมา <coughs> จากตาน้ำเนาะน้ำนี่บ่เคยแห้งตลอดปีเนาะไหลลงมายาวไปแล้วเฮ็ดรีสอร์ทอ้อมสายน้ำนี่ไว้เนาะแล้วก็มีกิจกรรมพายเรือคายักขี่รถเนาะแล้วก็โหนสลิงเทิงภูเขาหน่วยนี้ลงไปใส่ทั้งลุ่มนะเนาะอ่าบ๊ายบายทุกคนแค่รีวิวเล็กๆน้อยๆใครสนใจรถตู้นำเที่ยวท่าแขกติดต่อหาSISOMPHONGบริษัทผู้โดยสารท่องเที่ยวเจ้าว้าวสวยจังวิวนี้อ้าเถอะถามว่าอยู่ไสเนาะบ่บอก
โอ้ยมันเสียเสียดายเราเบียร์ขึ้นมานั่นนั่นกินทุกคู่นี่
จับกันนี่จังไหน